RECAP ทำนายทายทัพ อี พี ที่แปด อี พี นี้ภาพรวมดีมาก ไม่ขมจนเกินไป ไม่หวานจนเกินไปกำลังพอดีเนาะตัดรสชาติกันได้ดีเลย เออ อ่ะ เปิดเรื่องมาเนี่ย ก็ให้เห็นน้องอินกลับบ้านเนาะแล้วก็เดินมองๆบริเวณครัวเนี่ย ก็นึกถึงตอนที่พี่ทัพทำกับข้าวให้กิน คือเริ่มมีความทรงจำเกี่ยวกับพี่ทัพเข้ามาในบ้านในแม่ฮ่องสอนแล้วอะไรเงี้ย และหลังจากนั้นอินก็ไปที่สวนดอกไม้ของเขา นึกถึงตอนที่ปลูกต้นไม้เล็กๆกับพี่ทัพ แล้วมันก็มีคำพูดหนึ่งของพี่ทัพที่บอกว่าถึงอินจะเป็นหมอดูอะแต่ไม่ได้แปลว่าอินจะรู้อนาคตล่วงหน้าทั้งหมด อะไรที่ยังไม่เกิดอะก็อย่าเพิ่งไปกลัว อันนี้จริงนะ คือบางทีในสิ่งที่เรากลัวในสิ่งที่เราคิด มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ในตามความเป็นจริงอะเออ คือมันยังไม่เกิดก็ปล่อยมันไปก่อน ปล่อยให้มันจะเป็นไปในอนาคตละกันอะไรอย่างเงี้ย อืม ตอนณเวลาเนี้ยควรจะโฟกัสกับปัจจุบันกับความสุขที่มีอยู่ตรงหน้ามากกว่า แต่ว่ามันมี keyword นึงที่พี่หมอทัพบอกว่า ต้นไม้อะถึงมันจะตุยอะแต่เราก็สามารถปลูกมันขึ้นมาใหม่ได้ อันนี้เปรียบเสมือนตัวละครอินเลยนะ ตัวละครอินที่เขามีที่มาที่ไปในการที่เติบโตมาเป็นคนมีความคิดซับซ้อนอะเพราะว่าเขาเจอเรื่องราวมากมายนั่นแหละ มันเลยทำให้เขาเป็นเขาจนถึงทุกวันนี้เนาะ มันก็เปรียบเสมือนต้นไม้ต้นหนึ่งที่กำลังจะเฉาตุย แต่พออยู่ๆได้รับน้ำอะต้นไม้ก็จะค่อยๆกลับมามีชีวิตชีวาและค่อยๆเติบโตขึ้น อินก็คือต้นไม้ต้นนั้น ต้นไม้ที่รอคนมารดน้ำให้อ่ะ แล้วคนที่เข้ามาคือพี่ทัพ คนที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกอันเศร้าหมองของอินนะให้กลับมาสดใส ถึงตอนเนี้ยมันจะยังแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีความกลัว ยังมีความแบบว่านึกถึงอดีตที่ไม่สามารถแก้ไขได้อะก็มีบ้าง แต่มันก็ดีขึ้น อย่างน้อยก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เออ แต่พี่ทัพก็จะยังคอยอยู่เคียงข้างอิน คอยเป็นน้ำที่ลดให้อินเกิดความสดใสแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับพี่ทัพขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อืม มันเป็น keyword ที่สำคัญมาก เพราะมันมีความหมายแฝงต่ออินแล้วก็ต่อความสัมพันธ์ของทัพฟ้าอินอีกด้วยเนาะ นั่นแหละ มันเลยแบบเชื่อมโยงกับชื่อต้นไม้ที่เขาตั้งให้กันนะอินทัพ น่ารักมากอ่ะ อืม ขอบคุณที่มีซีนนี้เข้ามา เพราะว่ามันเป็นการปูไปถึงภาพรวมใน อี พี แปด เลยแหละว่าอินกำลังเจอกับสถานการณ์ไหนอยู่ในตอนนี้อ่ะ เป็นตัวละครที่ ต้องใช้เวลามากๆฝ่าจะเรียกความมั่นใจในตัวเองกลับมาฝ่าจะสดใสได้เต็มร้อยเนี่ยมันต้องใช้เวลาเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่ความรู้สึกไม่มั่นคงอยู่เนาะก็ ให้เวลากันไปพี่ทัพก็ต้องแบบค่อยๆไปเรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็ ซีนต่อมาเป็นซีนที่โรงพยาบาลเนาะพ่อแม่ครอบครัวพี่ทัพก็มาเยี่ยมพี่ทัพรวมถึงว่านก็อยู่ด้วยอะไรอย่างนี้น้องอินก็เดินมาเจอจังหวะนรกพอดีมาได้ยินในสิ่งที่แม่พี่ทัพบอกว่าเออว่านกับพี่ทัพน่าจะเป็นเนื้อคู่กันนะเนี่ยก็เชียร์ให้กลับมาคบกันอืม เป็นฉันได้ยินคำนั้นนะฉันก็ไม่กล้าเข้าไปเยี่ยม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราควรอยู่ตรงไหนในความสัมพันธ์นั้น เข้าไปในฐานะอะไรคนที่พาพี่เขาหนีตุยหรอหรือแฟนหรืออะไรอ่ะคือแบบ คือ พี่ว่านแกเป็นแฟนเก่าคนโปรดของคนที่บ้านพี่ทัพอะเข้าใจปะ คือแบบ พอว่านกับทัพได้กลับมาเจอกันอะของครอบครัวก็รู้สึกว่าเอออยากให้พี่ทัพมีความสุขอะไรเงี้ยและคิดว่าเออว่านน่าจะมาเติมเต็มให้พี่ทัพกลับมามีความสุขได้อะไรอย่างงี้เขาก็เลยพูดพูดไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยเข้าใจปะพูดเพื่อที่จะแบบ อยากเห็นลูกมีความสุขเนาะแต่ในมุมของน้องอินก็คือแบบเฮ้ยทำไม ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งห่างไกลกว่าเดิมเลยรู้สึก เหมือนเป็นคนที่ห่างไกลต่อพี่ทัพจังเลยห่างไกลจากครอบครัวพี่ทัพมากๆน้องก็เลยกลับบ้าน แต่ว่า กลับบ้านอ่ะก็มีเรื่องดีๆซ่อนอยู่นะเพราะว่าน้องได้เห็นเซอร์ไพรส์ของพี่ทัพแล้วที่เป็นกำไลและเขียนข้อความที่พี่แกจะขอน้องเป็นแฟนและไหนจะรูปถ่ายที่พี่ทัพถ่ายน้องเยอะมากทุกมุมจะนั่งจะนอนหรือรูปคู่อะไรก็แล้วแต่คือพี่ทัพแกเก็บไว้หมดแล้วว่า คือ มันเป็นสิ่งที่ยืนยันเลยนะ ยืนยันต่อคนดูเองและยืนยันต่อน้องอินเองว่า เนี่ยคือ พี่ทัพไม่ได้มีใจให้คนอื่นแล้วนอกจากน้องอินคนเดียวอะแล้วมันเป็นน้องอินมาตั้งนานแล้วอะ ตั้งแต่วันวันรับปริญญาเลยด้วยซ้ำมันก็ยังเป็นน้องอินเสมอมาต่อให้แฟนเขาจะกลับมามันก็ ทำลายความมั่นคงในใจของพี่ทัพที่มีต่อน้องอินไม่ได้อะไรเงี้ยแต่นั่นแหละในความรู้สึกของน้องอินก็ยังมีความกลัวยังมีความไม่มั่นคงอยู่เนาะตรงนี้ อ่ะ ต่อมาก็โรงพยาบาลเหมือนเดิมแต่รอบนี้น้องอิน ได้เข้าไปแล้วได้เข้าไปเยี่ยมพี่ทัพแล้วจังหวะเริ่มเริ่มดีขึ้นเนาะ ก็ฉันชอบความน่ารักกุ๊กกิ๊กนิดนึงตรงเนี้ยตรงที่ พี่หมอทัพแก่มีความเป็นหมาแก่แล้วก็บ่นอะไรอย่างเงี้ยว่าอืออยู่ๆ แบบพี่ฟื้นขึ้นมาแฟนพี่ก็หายไม่มาเยี่ยมอะไรเงี้ยน้องอินเขาก็แซวว่าอืม ปากดีขนาดเนี้ยพี่ทัพก็แบบฟื้นเร็วไม่ต้องรอให้อินมาเยี่ยมหรอกโอ้โห พี่ทัพก็บอกว่ามันควรเป็นพี่ไหมที่ต้องงอนเนี่ย ตื่นมาอยู่ๆแฟนงอนแล้วต้องมาง้อแฟนอะไรเงี้ยเออแต่บทน่ารักดีนะ แต่หลังจากนั้นน่ะว่านก็เดินเข้ามาแล้วมูดเปลี่ยนเลยทีนี้ แล้วด้วยความที่พี่ทัพแกเป็นคนที่ช่างสังเกตใช่ปะแกดูออกเลยว่าอ๋อสาเหตุที่แฟนไม่มาเยี่ยมเราอ่ะเพราะแฟนหึง เออ น้องอินก็ feel แบบเอาไอ้ตานี่จับได้ซะแล้วว่าเราหึงอะอะไรแบบนั้นแล้วน้องอินกับว่านก็ได้คุยกันนิดหน่อยตรงว่านบอกว่าเอออยากดูดวงอยากรู้ว่าคนเก่าจะกลับมาไหมน้องอินเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าพี่ชอบเขารักเขาพี่ก็ทำตามความรู้สึกตัวเองได้เลยไปทำในสิ่งที่พี่อยากทำดีกว่า คือตัวของอินก็จะสื่อว่าบางทีความรักไม่จำเป็นต้องใช้ดวงเสมอไป ใช้การกระทำของเรานั่นแหละพิสูจน์ให้อีกฝ่ายเห็นอะไร feel นั้นแล้วน้องก็เดินออกไปแล้วน้องก็โทรหาเพื่อนบอกว่ากินเหล้ากันทั้งๆที่เพื่อนก็ตกใจเซอร์ไพรส์มากร้อยวันพันปีไม่เคยชวนกินเหล้าแต่มารอบนี้ชวนเพราะว่าอะไรอกหักอกหักเรื่องแฟน แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ของอะไรรู้ปะแกมันเป็นความสัมพันธ์ที่อินอะเป็นแฟนคลับพี่ว่านใช่ปะก็ feel แบบ main เราอะ main ของเราเป็นแฟนเก่าของแฟนใหม่เราอะเฮ้ยคือแบบ อะไรวะเนี่ยน้องมันต้องรู้สึกยังไงวะเนี่ยโอเคก็ไปกินเหล้ากับเพื่อนตาม step อะฝั่งทัพฟ้าว่านก็ได้เคลียร์ใจกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ การที่ใส่ตัวละครว่านมาแล้วอยู่ในเบรกที่สามเนี่ย ฉันรู้สึกว่าโอเค เขาไม่ทิ้งตัวละคร เขาไม่ทำร้ายตัวละครด้วย แล้วเขาก็ไม่ทำร้ายตัวละครทัพฟ้าด้วย เป็นคนที่ชัดเจนยังไงก็ชัดเจนอยู่อย่างนั้น กล้าพูดว่าเป็นคนในใจใหม่แล้วคืออิน แล้วตัวความที่แบบว่านก็แบบมีความกล้าถามตรงๆด้วยอะไรเงี้ยว่าคนในใจพี่คือใคร เออ แล้วประเด็นคือเขามีการเคลียร์ใจกันในสิ่งที่มันค้างคา สิ่งที่หมอทัพค้างคาก็คือโดนบอกเลิกเพราะหมอดูบอกว่าไม่ใช่เนื้อคู่กัน ส่วนในฝั่งของว่านก็คือในตอนนั้นที่คบกันนะรู้สึกว่าตัวเองอะตามหมอทัพไม่ทันเลย แล้วมันมีคำพูดหนึ่งของว่านอะที่บอกว่า เพิ่งเจอพี่ทัพในเวอร์ชันที่ตามหามานานอะเจ็บนะเว้ย คือเมื่อก่อนอะคือหมอทัพอาจจะยุ่งกับการเรียนเรียนหนักมาก ชีวิตกำลังไปไกลเลยอะในขณะที่ว่าในตอนนั้นอะค่อยๆเดินอะแต่เป็นการก้าวเดินที่ตามไม่ทันหมอทัพเลยอะมันเลยทำให้ว่ารู้สึกกดดันมาก รวมถึงช่วงเวลานั้นที่ได้คบกันอะแทบจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันอยู่แล้วอะมันเลยเป็นความรู้สึกสะสม ก็เลยใช้เหตุผลในการเลิกโดยการไปบอกว่าเออไปดูดวงมาแล้วหมอดูบอกว่าไม่ใช่เนื้อคู่กันก็เลยเลิก แต่อย่างน้อยการเล่าครั้งเนี้ย มันก็ทำให้หมอทัพเข้าใจว่า อ๋อ มันมีโซนอื่นอะมาเกี่ยวข้องกันด้วยนะ เพราะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่มั่นคงอะเริ่มสั่นคลอนแล้วอะทั้งคู่ก็เลยต้องเลิกกันอะเคลียร์ส่วนในฝั่งว่านอะหมอทัพก็ให้คำตอบว่า จริงๆแล้วในตอนนั้นอะ ไม่เคย มีความรู้สึกว่า มองว่านว่าแบบ ว่านคือคนที่ตามไม่ทันหมอทัพนะไม่อยากให้ ตัวว่านมีความคิดแบบนั้นคือก็อยากเห็นว่านมีความสุขอะเข้าใจปะแต่สุดท้ายเนี่ยการคุยกันของสองคนนะมันก็เคลียร์นะ เคลียร์ใจเข้าใจกันมากขึ้น ถึงในตอนนี้ความรู้สึกของว่านที่มีต่อหมอทัพจะไม่เคยเปลี่ยนไป แล้วก็อยากที่จะกลับมารักแต่ความรู้สึกของหมอทัพอะเขาเปลี่ยนไปตั้งนานแล้วอะใจเขาไปอยู่ที่อินแล้วแต่ฉันชอบที่ว่านเลือกที่จะเข้าใจโอเควันนี้เราคือคนที่ต้องยอมรับความจริงว่า คนที่เรารักอะเขาไม่กลับมาหาเราแล้วนะเราอะต้อง ออกไปจากความสัมพันธ์ความรู้สึกนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้ที่ผ่านมาเป็นความทรงจำที่ดีอย่างน้อยๆอะ เราก็ได้เห็นเขาในเวอร์ชันเนี้ยเวอร์ชันที่เราตามหามาตลอดอะ เออแค่นี้ก็แบบว่ามีความสุขมากแล้วดีใจมากแล้วอะไรอย่างงี้อืม ดีนะดีนะดีกว่ามีการตั้งคำถามว่าใส่ตัวละครว่านมาทำไมเนี่ยคือคำตอบเหตุผลว่าทำไมต้องใส่มา นี่แหละใส่มาเพื่อเคลียร์ใจเลยเสียใส่มาเพื่อให้เราเห็นอีกมุมมองหนึ่งของว่านเลยว่า ที่มาที่ไปของว่านเป็นยังไงสมัยที่คบกับหมอทัพอะเป็นยังไงฉันชอบที่มันไม่ใช่การ flashback อะมันคือการ recap ให้เราเข้าใจง่ายมากขึ้น รวมถึงบทพูดที่มีความแบบสะเทือนใจด้วยนะที่ทำให้เราเข้าใจตัวละครว่านอะนี่คือการที่แบบว่าเขาไม่ทิ้งตัวละครไหนเลยถึงแม้ตัวละครนี้จะมาแค่แป๊บเดียวก็เถอะเออจุดนี้ดีจุดนี้ดี เนาะเออ สิ่งสำคัญคืออะไรรู้ปะ คือความชัดเจนของพระเอกเรา พี่หมอทัพ คือพอพี่แกมีจังหวะเหมาะๆ แกก็บอกคนในครอบครัวเลยว่าตอนนี้กำลังคบอยู่กับอินแล้วแม่ก็ตกใจมากเพราะว่าเผลอพูดไปแล้วว่า ว่าเออทับฟ้ากับว่านอ่ะควรกลับมาคืนดีกันแล้วแม่ก็รู้สึกผิดมากเว้ยแต่ว่าน้องทั้งสองคนน่ะดูออก เป็นฉันยังดูออกเลยว่าโอ้โหสายตาที่เขามองกันมันไม่ธรรมดาขนาดนั้นน่ะแต่ก็เข้าใจแม่ได้แม่ก็ไม่ได้สังเกตเนาะมันเหมือนกับว่า เพราะ ภาพสุดท้ายที่แม่เห็นนะมันคือภาพที่เขาสองคนไม่ถูกกันไงแม่ก็เลยคิดว่าพอไปอยู่แม่ฮ่องสอนก็น่าจะต่างคนต่างอยู่ไม่น่าจะมีความสัมพันธ์อันดีจนเป็นความรักได้หรอกก็เข้าใจได้นะในมุมแม่อะไรเงี้ยเขาก็เลย ไม่รู้แต่พอมาฟังจากที่ลูกพูดเขาก็แบบโอ๊ยรู้สึกผิดเอ้ยที่ ที่พูดอะไรแบบนั้นแล้วน้องอินมาได้ยินอะไรเงี้ยอืมจริงๆอ่ะแม่ของพี่ทัพคือเอ็นดูน้องอินมาก ตัดภาพไปที่ หนุ่มคนนึงนะคะน้องอินของเราก็ โอ้โห เมาอะ เมามาก เมาไม้ไปหมด เฮ้ย แต่จริงๆก็เข้าใจได้นะเว้ย พอมันเจอเรื่องราวแบบเนี้ย มันก็ทำให้อินอดคิดถึงในกรณีของพ่อกับแม่ไม่ได้ตรงที่ อันนั้นก็แบบรักมากๆ แต่กลับช่วยไม่ได้ แต่รอบเนี้ยมันต่าง มันต่างตรงที่รอบเนี้ยน้องอินสามารถช่วยพี่ทัพได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่ะ ซีนเมาก็ลากยาวไปจนถึงที่ ตุลก็เลยลากไปคุยกันสองคน แล้วก็ทำให้อินได้พูดความในใจออกมาทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเขาที่มีต่อพี่ทัพ แต่ตุลก็มีความแบบเนี่ยหึงใช่ไหม น้องก็บอกว่าไม่ได้หึง ตุลก็หึง แล้วน้องก็บอกว่าหึงเหรอ เออ ตุลก็แบบ เอ้า เป็นแฟนพี่เขาไม่ใช่เหรอ ใช่จ้า แต่หารู้ไหมว่าหมอทัพได้ยินหมดเลย อืม แต่นี่ก็ชอบตุลด้วยนะ ในขณะที่ตุลกำลังพูดคุยกับอินอยู่ใช่ไหม แล้วหมอทัพแกเดินมาเห็น อุ้ยฝนตกขออภัยทุกคน หมอทัพแกเดินมาเห็น ตุลก็เลยหันไปบอกว่าพี่แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งเดินมา เพราะตุลรู้เลยว่าสมมติถ้าหมอทัพเดินมา แล้วจะพาอินกลับบ้านอ่ะ อินจะไม่พูดความในใจเลยเลยเว้ย เออ จังหวะมันยังไม่ได้เว้ย ดีแล้วที่ตุลเบรกแล้วก็แบบว่าเออพี่อย่าพึ่ง เดี๋ยวผมขอคุยกับเพื่อนผมก่อน แล้วพี่ก็ยืนฟังไปนะ นี่ สุดท้าย พี่ทัพก็ได้รับรู้ความรู้สึกของอิน เออ เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ทัพแกนอนอยู่โรงพยาบาลนะแกไม่รู้ว่าอินรู้สึกอะไรไง แต่พอรอบนี้มาได้ฟังความรู้สึกอินก็แบบ เฮ้ย คือ พี่ทัพก็คิดตามไปเลยแหละว่าต้องทำยังไงวะต่อไปที่ทำให้น้องอ่ะ กลับมาเชื่อมั่นเชื่อใจว่า เอ้ยเราอะรักอินคนเดียวนะเว้ยเราจะอยู่ข้างๆอินจะทำให้อินเชื่อให้ได้ว่าเฮ้ยชีวิตคนเรามันมีความรักมันมีแฟนได้แล้วกลับมามีความสุขได้อะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบพี่ทัพก็คือเป็นพระเอกที่สู้ชีวิตมากๆเหมือนกันนะในเรื่องเนี้ย อืมแล้วหลังจากนั้นก็เนาะพาน้องกลับบ้านไปนอนพักผ่อนแล้วก็มีการรีชงรีเช็คว่าตอนนี้เป็นแฟนกันหรือยัง แล้วน้องก็บอกว่าก็เป็นมาตั้งนานแล้วปะยังจะขออีกหรอ พี่หมอแกก็บอกว่าเออก็แค่เช็คเฉยๆอะไรอย่างงี้น่ารักมาก คือตอนน้องอินเมาอ่ะ แล้วมีความงอแงมีความอ้อนอ่ะโคตรน่ารักเลยเว้ย อืม แล้วจากนั้นพี่ทัพแกก็เอากำไลที่ให้น้องอ่ะมาใส่เลยฉ่ำชอบมากใส่ตอนเมาเลยนะจะบ้า เออเอาเอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะแล้วพี่ทัพแกก็คือละมุนมากเลยอ่ะ พอน้องนอนก็หอมหัวหอมหน้าผากพูดผิดเมื่อกี้หอมหน้าผากน้องน่ารักมาก นี่แหละ คนที่เขามีพี่ทัพเป็นของตัวเองอะเราไม่มี อ๋อ แล้วก็คู่รอง คู่รองก็ดีเหมือนกันเนาะ คู่รองฉันก็ชอบความ feel good ของคู่รองมากเลย บทโคตรจะฮิวใจอะชอบตอนที่สารวัตรต้นเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเสร็จคดีนี้เมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวจะมีคนแถวนั้นได้เป็นแฟนตำรวจ เอ้ย แล้วหมอปกป้องพูดว่าอะไรรู้ปะลีลาชิบหาย คืออะไรคืออยากให้เขาขอเป็นแฟนเลยว่างั้น ก็ได้นะไม่ติดแต่ว่าก็นั่นแหละจังหวะมันอาจจะยังไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีเรื่องเครียดเข้ามาก่อนเออเดี๋ยวมันจะทับถมกันไปหมด ก็ขอจังหวะดีๆแล้วกันในการขอเป็นแฟนเนาะก็น่ารักดี แต่เขาก็มีความอ้อนกันนะมีความแบบว่า ขอเอาตัวเองเอนไปพิงเขาหน่อยคนมันชอบพอกันนะแก มันสกง skinship มันก็เลยจะง่ายขึ้น มันไม่ได้มีความห่วงตัวไง เพราะว่ามันสบายใจที่อยู่ใกล้กับคนเนี้ยเออแล้วไม่มีความธรรมชาติด้วยนะคู่เนี้ยน่ารักอุ้ยขอยกอีกซีนหนึ่งได้ไหม ซีนที่ชอบมากคือซีนตอนที่น้องอินได้คุยกับลุงจูกับป้าเพียรน่ะ ที่พูดถึงเรื่องพี่ทับนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย คือตัวลุงจูก็มาช่วยยืนยันเหมือนกันว่าตัวของพี่ทับเนี่ยรักน้องอินมากๆเลย อยากให้น้องอินเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวพี่ทับอะไร feel เนี้ย แล้วก็พูดต่ออีกว่าคนที่เขาเป็นครอบครัวเราอะเขาไม่ได้การอะไรจากเราหรอก นอกจากเห็นเรามีความสุข อืม อันนี้จริง อันนี้จริง อะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้น้องอินอะรู้สึกสบายใจมากขึ้น รู้สึกปลดล็อกมากขึ้นไปอีก step หนึ่งก็ได้นะ อืม แล้วแบบลุงจูกับป้าเพียรเป็น safe zone ของน้องอินมากๆอะเปรียบเสมือนพ่อกับแม่อีกคนนึง ในขณะเดียวกันน่ะ น้องอินก็เปรียบเสมือนลูกหลานของลุงจูกับป้าเพียรเหมือนกันเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยเนาะ น่ารักอะฉันก็เลยชอบแบบไอ้ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ feel good heal ใจเราได้ดีเหมือนกัน เอาง่ายๆเลยนะ สรุปสุดท้ายของการ recap เลยนะ สิ่งที่น้องอินอยากสัมผัสอะคือคำว่าครอบครัวเว้ย เขาไม่ได้สัมผัสกับคำว่าครอบครัวมานานมากหลายปีอะก็ห้าปีได้แล้วอะจนมาเจอพี่หมอทัพนั่นแหละ ที่ทำให้กลับมา เริ่มรู้สึกอยากที่จะสัมผัสกับสิ่งนี้อีกครั้งหนึ่งอยากที่จะกลับไปเข้าใจครั้งหนึ่งพอได้รับการเติมเต็มอะเดี๋ยวสักวันหนึ่งอะน้องอินก็จะได้รับความรู้สึกของคำว่าครอบครัว เออ เพราะว่าเขาขาดหายไปนานมาก เขาเหมือนแบบค้นหาคำตอบว่าเฮ้ย คนเราหลังจากที่ออกจากการที่ไม่ได้เจอกับคำว่าครอบครัวมานานอะชีวิตจะเป็นยังไง นั่นแหละ แต่พอวันหนึ่งได้เจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มอะมันก็จะทำให้เขาเริ่มอยากรู้สึก อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่ง อยากที่จะมีครอบครัวเป็นของตัวเองอีกครั้งหนึ่งสำหรับ อี พี แปดก็จบและทุกคนยาวเหยียดเขียดตะปาดมาก ไปละ บ๊ายบาย